สวัสดีครับก็กลับเข้ามาสู่ช่องฟิสิกส์ by ครูโน้ตเช่นเคยเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามครูโน้ตก็รบกวนฝากกดติดตามไปด้วยนะครับและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยเนาะนะครับจะได้เรียนฟิสิกส์กันไปแบบยาวๆเลยนะครับอ่ะวันนี้ก็ยังอยู่ในบทเดิมครับเกี่ยวกับเรื่องของฟิสิกส์อะตอมนะครับฟิสิกส์อะตอมนะครับก็คือจะไปพูดเกี่ยวกับเรื่องของฟิสิกส์อะตอมต่อนั่นเองคราวที่แล้วเราเรียนไปเกี่ยวกับเรื่องของการทดลองของฟรังก์กับเฮิร์สนะครับที่บอกได้ว่าอะตอมของประหลอดนั้นมีระดับพลังงานเป็นชั้นๆนะครับเป็นค่าที่ไม่ต่อเนื่องกันไปนะครับเราก็เลยมาดูอีกหนึ่งอันนะครับที่ไปสอดคล้องกับทฤษฎีอะตอมของโบร์ครับก็คือเรื่องของรังสี X นั่นเองนะครับรังสี X เนี่ยนะครับลิแกนนะครับก็ได้ทำการทดลองไว้เขาได้ค้นพบครับรังสี X นั้นโดยบังเอิญนะครับค้นพบได้ไงครับเขาบอกว่าเขาคลุมหลอดทดลองไว้ด้วยกระดาษสีดำครับในห้องที่มืดเลยนะครับแต่ปรากฏครับมันเกิดการเรืองแสงครับขึ้น นะครับซึ่งตอนนั้นเขาก็เลยไม่รู้ว่าไอ้แสงที่มันเรืองออกมานั้น มันมองไม่เห็นด้วยครับนะแล้วก็สามารถทะลุหลอดแคโทดเนี่ยออกไปได้แสดงว่ามันมีอำนาจทะลุทะลวงนั้นค่อนข้างสูงนะครับและเขาก็ไม่รู้ว่าไอ้รังสีตัวนั้นคืออะไรนักวิทยาศาสตร์ในสมัยนั้นก็เลยตั้งครับเป็นตัวแปร x ขึ้นมาเรียกรังสีตัวนั้นครับว่ารังสี X นั่นเองนะครับโอ้ง่ายมากเลยเนาะนะเป็นตัวแปรที่ไม่รู้หรือว่าเป็นรังสีที่เรายังไม่รู้จักครับเขาก็เลยเรียกมันว่า X-ray นะครับคุณสมบัติของรังสี X ที่เราพบนั้นมีอะไรกันบ้างนะครับอันแรกเลยมันไม่เบี่ยงเบนในสนามแม่เหล็กและสนามไฟฟ้า นะครับพูดง่ายๆคือไอคลื่นหรือว่ารังสี X ตัวนี้มันมีลักษณะของการเป็นกลางทางไฟฟ้านั่นเองนะครับอันที่สองครับ รังสีตัวที่ได้ออกมานี้มันเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าครับมีความยาวคลื่นสั้นมากนะครับก็คือพูดง่ายๆตัวนี้จะมีความถี่สูงนั่นเอง นะครับนอกจากนี้ครับเรายังพบว่ามันนั้นมีอำนาจทะลุทะลวงนั้นสูงมาก นะครับทำให้แก๊สนั้นสามารถแตกตัวเป็นไอออนได้ครับ นอกจากนี้ยังสามารถเรืองแสงนะครับทำให้สารเรืองแสงนั้นเกิดการเรืองแสงได้ด้วย ทำปฏิกิริยากับฟิล์มครับฟิล์มที่เราพอเอาไปล้างเนี่ยมันจะเหมือนโดนแสงครับก็คือพอไปล้างมาแล้วมันเป็นสีขาว นะครับแบบนี้และก็สำคัญครับรังสี X ตัวนี้นั้นค่อนข้างอันตรายนะครับมีผลกระทบในการทำลายเซลล์ครับของสิ่งมีชีวิตได้ นะครับนอกจากนี้ครับเขาบอกว่าเมื่อรังสี X ตกกระทบบนแผ่นโลหะจะสามารถทำให้เกิดปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกได้ นะครับอ่ะคราวนี้ไปดูว่า รังสี X นั้นเขาเกิดได้ยังไงนะครับวิธีการทดลองของเขาเขาบอกว่าวิธีการกำเนิดรังสี X ครับให้เราเอาอิเล็กตรอนครับโดยอิเล็กตรอนนั้นได้มาจากขั้วแคโทด นะครับวิ่งไปชนกับอะตอมของเป้าครับซึ่งในที่นี้เขาใช้เป็นทังสเตนครับตัวนี้นะครับเป็นขั้วแอโนดนั่นเองนะครับ ถ้าอิเล็กตรอนวิ่งไปชนปึ้งนะครับแล้วหยุดครับ นะก็คือพูดง่ายๆมันเกิดการเปลี่ยนแปลงความเร็วไปจากเดิมมันจะปลดปล่อยครับรังสี X นั้นออกมานะครับนะวิ่งไปแล้วหยุดก็ปล่อยนะครับหรือทำให้อิเล็กตรอนแค่เคลื่อนที่ช้าลงไปกว่าเดิมก็สามารถปลดปล่อยรังสี X ออกมาได้เช่นเดียวกัน นะครับก็คือพูดง่ายๆรังสี X นั้นเกิดจากการที่อิเล็กตรอนนะครับถูกหน่วงครับ ทำให้มันเคลื่อนที่ช้าลงจนหยุดหรือว่าในกรณีที่อิเล็กตรอนนั้นถูกเร่งมันก็จะปล่อยคลื่นออกมานะครับซึ่งในที่นี้ก็จะเป็นรังสี X นั่นเอง นะครับเขาบอกว่าเมื่ออิเล็กตรอนวิ่งชนกับอะตอมของเป้าแล้วหยุดครับ พลังงานทั้งหมดของอิเล็กตรอนครับจะเปลี่ยนไปเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า หรือพูดง่ายๆพลังงานจลน์ทั้งหมดคุณโน้ตเขียนสูตรให้แล้วกัน พลังงานจลน์ทั้งหมดนะครับของอิเล็กตรอนที่วิ่งเข้ามานะครับ EK max เนาะนะครับมันจะมีค่าเท่ากับ พลังงานของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ปล่อยออกมาก็คือ HF นะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นพลังงานจลน์สูงสุดความถี่ที่ปล่อยออกมาก็จะสูงสุดด้วย นะครับซึ่งมันจะมีค่าเท่ากับการที่เราเร่งครับอิเล็กตรอนนั่นเองนะครับนะด้วยพลังงาน eV ครับอิเล็กตรอนโวลต์นั่นเองนะครับคราวนี้ถ้าเกิดครูโน้ตอยากรู้ว่าไอ้รังสี X ที่ปล่อยออกมานั้นมีความยาวคลื่นอยู่เท่าไหร่ นะครับครูโน้ตก็แทนค่ากลับลงไปในสูตรนี้ครับ F ครับตามสูตรนะครับมันจะเท่ากับ C ส่วนด้วยแลมดาถ้า F เนี่ยมากที่สุดครับแต่แลมดานั้นแปรผกผันกับ F แปรผกผันกับ F ถูกแล้วนะครับครูโน้ตงงทำไมเนี่ยนะครับมันจะได้เป็นแลมดามินออกมาครับ ดังนั้นครูโน้ตก็จะได้สูตรว่า C ส่วนด้วยแลมดามินครับ จะมีค่าเท่ากับ EV ครับ นะมีค่าเท่ากับ EV ถ้าเกิดอยากหาแลมดาน้อยที่สุดว่าเป็นเท่าไหร่นะครับแลมดามินของเราก็จะมีค่าอยู่นะครับย้ายกลับเศษเป็นส่วนเนาะเอานี้ขึ้นไปเอานู้นลงมาเนาะ จะเป็น HC ครับ ส่วนด้วย EV นั่นเอง นี่ก็จะเป็นสูตรที่ใช้คำนวณครับว่าไอรังสี X ที่ปล่อยออกมานั้นจะมีความยาวคลื่นเท่าไหร่ นะครับ โดยที่ตัวแปรก็ไล่ไปตามนี้เลย lambda min ก็จะเป็นความยาวคลื่นน้อยที่สุดของรังสี X ที่ปล่อยออกมานะครับ ตัว h ครับค่าคงที่ของพลังค์ครับ 6.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 34 นะครับ อันเนี้ยไอตัวค่า h นี่ต้องบอกไว้ก่อนว่าขึ้นอยู่กับโรงเรียนเรานะครับ ขึ้นอยู่กับคุณครูเราแหละ ว่าคุณครูเขากำหนดว่า 6.63 หรือเปล่า เอาละเอียดอีกนิดหนึ่ง ถ้าเวลาไปทำข้อสอบ ก็ไปดูว่าในข้อสอบนั้นกำหนดมาด้านหน้าให้ใช้เท่าไหร่เราก็ใช้เท่านั้น นะครับ ตัว e ครับประจุอิเล็กตรอนครับ 1.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 19 นะครับ ถัดมาครับก็คือตัว v ครับความต่างศักย์ที่ใช้ในการเร่งประจุอิเล็กตรอนครับมีหน่วยเป็นโวลต์นะครับ ตัว c ครับเป็นอัตราเร็วแสงในสูญญากาศเนาะนะครับ ในสูญญากาศ มีค่าอยู่ที่3คูณ10 ยกกำลัง 8 นั่นเอง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการเกิดรังสี X เราสามารถคำนวณได้ว่าความยาวคลื่นที่ปล่อยออกมานั้นจะมีค่าเท่าไหร่อ่ะไปดูโจทย์กันนิดหนึ่งครับ ไปดูโจทย์กันนิดหนึ่ง นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการเกิดรังสี X นั่นแหละนะครับเขาบอกว่าเมื่อเราผ่านรังสี X เข้าไปในสนามแม่เหล็กครับ หรือสนามไฟฟ้า รังสี X จะเป็นยังไง เราก็บอกแล้วครับ รังสี X นั้นเป็นกลางทางไฟฟ้าถูกปะนะครับ มันก็จะต้องไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆนั่นเอง นะไม่เบนเข้าไปหาขั้วบวกหรือขั้วลบใดๆทั้งสิ้น โอเคนะครับ ไปดูถัดมาครับในข้อ 31 ครับ ในข้อ 31 เขาบอกว่า ข้อความต่อไปนี้ข้อใดถูกต้อง นะครับ อ่ะก็ไล่ไปทีละข้อเลยแล้วกันนะครับ ข้อแรกครับ ลำรังสีแคโทดคือลำอนุภาคอิเล็กตรอนอ่ะแคโทดก็คืออนุภาคอิเล็กตรอนที่มันหลุดออกมาจากขั้วนั่นเองนะครับอ่ะรังสี X ต่อเนื่องและรังสี X เฉพาะตัวต่างเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คือต้องบอกไว้ก่อนว่ารังสี X เนี่ยมันจะมีทั้งที่ปล่อยออกมาเป็นค่าๆนะครับ แล้วก็ทั้งที่ปล่อยออกมาต่อเนื่องกันนะครับ แต่ทั้งสองตัวก็คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอยู่ดี นะครับ ปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกครับแสดงคุณสมบัตินะครับแบบคลื่นนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ครับ โฟโตอิเล็กทริกจะไปอธิบายว่าแสงนั้นมีคุณสมบัติเป็นอนุภาคครับ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกมี 2 ข้อด้วยกัน เท่านั้นเอง โอเคเนาะนะครับอ่ะถัดไปครับ ไปดูถัดมาครับเกี่ยวกับเรื่องของหลอดรังสี X นะครับหลอดรังสี X นะครับหลอดรังสี X นะครับหลอดหนึ่ง มีความต่างศักย์ระหว่างขั้วแอโนดกับแคโทดเท่ากับเท่านี้ จงหาว่ารังสี X ผลิตความยาวคลื่นได้น้อยที่สุดเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าสูตรก็เป็นสูตรปกติเนาะ lambda min ครับนะ lambda min ก็จะมีค่าอยู่ที่ HC นะครับ ส่วนด้วย EV แบบนี้ นะครับ ตามสูตรเลยนะครับ แต่ถ้าใครลองคิดตัวเลขอ่ะคุณโน้ตลองคิดให้ดูแล้วกันนะครับ ตัว H เนี่ยใช้อยู่ที่ 6.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 34 นะครับ คูณด้วยตัวถัดมาครับคือตัว C ตัว C จะมีค่าอยู่ที่ 3 คูณ 10 ยกกำลัง 8 นะครับ หารด้วยตัวถัดมาครับตัว E ครับ 1.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 19 นะครับ แล้วก็คูณด้วยตัวถัดมาครับ ก็คือตัว V ที่โจทย์ให้มา 11000 นะครับ ถ้าใครลองคิดตัวเลขชุดนี้ออกมานะครับ สังเกตว่าเป็นค่าคงที่ทุกตัวเลยนะครับ มันจะได้ออกมาประมาณเท่าไหร่ นะลองกดเครื่องคิดเลขดูเนาะมันจะได้ออกมาประมาณนะครับ 1,200 นะครับ 40 นะครับ 1,240 นะแต่พอเป็น 1,240 เนี่ยมันจะคูณด้วย 10 กำลังลบ 9 ไปเลย นะครับ คูณด้วย 10 กำลังลบ 9 นะครับ หารด้วย 11000 นะครับ พอคิดเลขออกมาตัวนี้นะครับ มันก็จะได้อยู่ประมาณนะครับนะ 0.11 ครับ คูณ 10 ยกกำลังลบ 9 นะครับ เมตร หรือประมาณ 0.11 นะครับ นาโนเมตรนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถไปแอบใช้สูตรเก่าได้ครับ เพราะว่าไอ้ชุดนี้ทั้งชุดมันคือค่าคงที่หมดเลย เราสามารถใช้สูตร lambda min ครับ lambda ที่เป็นหน่วยนาโนเมตรจำได้ไหม นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 1240 หารด้วยนะครับ v นั่นเอง หน่วยที่ได้ออกมาจะเป็นนาโนเมตรนะครับ ลองใช้สูตรนี้ดูก็ได้ ค่าก็จะใกล้เคียงกันแหละนะครับ ค่าจะใกล้เคียงกันแหละนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูโน้ตขออนุญาตลองให้ดูทั้ง 2 แบบเลยนะครับ ข้อถัดไปครับเขาบอกว่า อิเล็กตรอนถูกเร่งในหลอดโทรทัศน์นะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าโทรทัศน์สมัยก่อนเนาะนะครับ มันจะมีหลอดอิเล็กตรอนเนี่ยอยู่ด้านใน นะครับนะไอโทรทัศน์ที่แบบตู้ๆอย่างเงี้ย นะครับ ตู้ๆใหญ่ๆอ่ะนะครับวัดได้ไหมเนี่ยนะครับมาโอเคนั่นแหละโทรทัศน์ที่เป็นจอบวมๆอะเนาะไม่ใช่เป็นจอแบนลักษณะปัจจุบัน มันจะมีหลอดโทรทัศน์อยู่นะครับ ซึ่งจะมีการยิงอิเล็กตรอนด้วย นะครับ ถูกเร่งด้วยความต่างศักย์เท่านี้ครับ ให้ตัว V มาครับอยู่ที่ 1,000 นะครับขอโทษครับ 10,000 โวลต์ เมื่ออิเล็กตรอนตกกระทบจอโทรทัศน์ครับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่แผ่ออกมา มีความยาวคลื่นสั้นที่สุดได้เท่าไหร่ นะครับพูดง่ายๆก็คือหา lambda min ครับ ว่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็ใช้สูตรเดิมเลยนะครับ lambda min ครับจะมีค่าอยู่ที่ hc ส่วนด้วย ev ครับ แทนค่าลงไปเนาะ 6.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 34 ค่าคงที่ของแพลงค์นะครับคูณด้วยอัตราเร็วแสงในสุญญากาศครับ3คูณ 10 ยกกำลัง 8 หารด้วย e ครับประจุอิเล็กตรอนครับ 1.6 ครับคูณ 10 ยกกำลังลบ 19 นะครับคูณด้วยตัว v ครับความต่างศักย์ก็จะเป็น 10,000 โวลต์ นะครับ คิดว่าพวกเราน่าจะคิดเลขเองได้เนาะนะครับพอกดเครื่องคิดเลขออกมาแล้วครูโน้ตได้ตอนแรกอยู่ที่ประมาณ 12.37 เนาะนะครับคูณ 10 ยกกำลังลบ 11 นะครับเลื่อนจุดไปด้านหน้า นะครับกำลังเพิ่มขึ้นเนาะนะครับก็เป็น 1.237 เนาะคูณ 10 ยกกำลังลบ 10 ครับหน่วยเป็นเมตรครับนะดังนั้นก็ตอบข้อไหนลูก ก็ตอบข้อขอไข่นั่นเอง โอเคป่ะ ถัดไปครับข้อ 34 ครับเมื่อผลิตครับรังสี X เครื่องหนึ่งครับเครื่องผลิตรังสี X เครื่องหนึ่งอ่านอะไรเนี่ยนะครับมีความต่างศักย์ระหว่างแคโทดกับเป้าครับเป็นความต่างศักย์เท่านี้เหมือนเดิมเลยให้ V มาครับ อยู่ที่ 18,000 โวลต์ นะครับความยาวคลื่นสั้นที่สุดของรังสี X ครับได้เท่าไหร่นะครับก็จะเป็นตัวอะไรโลกความยาวคลื่นสั้นที่สุด lambda min นั่นเอง นะครับรอบนี้ครูโน้ตขอโกง นะครับ lambda min ของครูเนาะนะครับจะมีค่าอยู่ที่1240 หารด้วย v ครับหน่วยจะเป็นนาโนเมตร ครูโน้ตแทนเลยครับ1240 v จะได้ 18,000 นะครับนาโนเอาออกมาก็คือ10ยกกำลังลบ9ครับ หน่วยจะเหลือแค่เมตรแล้ว นะครับครูโน้ตก็คิดเลขออกมาครับหาเลขออกมาจะได้อยู่ที่ 0.0688 นะครับคูณ10ยกกำลังลบ9ครับ เมตรครับ เลื่อนจุดถอยหลังไป2ที1 2เราก็เลยจะได้ lambda min ครับออกมาอยู่ที่ 6.88 นะครับ คูณ10ยกกำลังลบ11ครับเลื่อนจุดถอยหลังกำลังลดลง นะครับหน่วยก็เป็นเมตรนั่นเอง นะก็จะได้ออกมาประมาณเท่านี้นะคำตอบที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือข้อขอไข่ครับ 6.9 คูณ10ยกกำลังลบ11นั่นเอง โอเคไหมอันนี้ได้ไหมครับ โอเคเนาะพอเข้าใจเนาะนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันต่อเกี่ยวกับเรื่องของความไม่สมบูรณ์ของทฤษฎีอะตอมของโบร์บ้างว่าทฤษฎีอะตอมของโบร์นั้นยังขาดความไม่สมบูรณ์อะไรนะครับแล้วจะมีทฤษฎีอื่นนั้นมารองรับเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้เนาะนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ